สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับผม Sacksit aiyara เช่นเคยนะฮะในช่อง YouTube นะแล้วก็วันนี้ผม มาทำวิดีโอนิจทัศน์ที่ให้กำลังใจสำหรับ ช่วงโควิดกับคนที่ท้อแท้ขาดกำลังใจนะครับ วันนี้ผมก็ มา แวะเยี่ยม คุณแบม ที่โดนผลกระทบเช่นกันนะฮะเราก็เลยตัดสินใจทำวิดีโอนี้เพื่อเป็นกำลังใจ ก็ ถ้าชอบก็กด Subscribe ถ้าไม่ชอบก็ถือว่า เราดูรายการทีวีไปสักหนึ่งช่องนะฮะแต่ก็ขอกำลังใจกันแล้วกัน วันนี้มาฟังผลงานเพลงเพราะๆจากคุณแบม
ครับผม
สักหนึ่งเพลงนะครับ
ครับผมขออนุญาตก่อนเกริ่นนำสักนิดนึงนะครับ
ได้ครับ ครับ
วันนี้นะครับก็เป็น โอกาสและเป็นเกียรตินะครับกับ พี่เหยยนะครับที่เราได้มาเจอกันวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ก็ รู้สึกว่า เหงาๆพอดีนะฮะแล้วก็
ครับ
ทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยนะครับในช่วงโควิดนะครับ
ร่ำรวยขึ้นนะฮะ
ทำ ก็
รวยไหม
รวยรุ่งรวยลงนะครับ
รวยขึ้นรวยลงโควิดนะทำพิษ
<laughs> นะครับก็วันนี้นะครับขออนุญาตนะฮะ ผมเป็นคนนำเพลงแล้วกันเนาะนะครับเนาะนะครับ
ได้ได้ได้
อารมณ์บรรยากาศแบบนี้นะครับบรรยากาศดีๆแบบนี้เนาะนะเราน่าจะเป็นเพลงเพื่อชีวิตแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ถ่ายทำกันที่บ้านผมเองนะครับอยู่แถว ชลประทานนะชลประทานไม่บอกซอยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจ้าหนี้รู้นะครับ
ว้าว
นะครับไม่เป็นการเสียเวลานะครับตอนนี้ก็เริ่มจะมืดนะครับเดี๋ยวจะ ทำให้เรา เล่นล่าช้าไปแล้วมันจะมืดเกินไปเนาะนะครับวันนี้นะครับมาเริ่มต้นกับงานเพลง
ครับ
เก่าๆนะครับเพื่อชีวิตแล้วกันนะฮะเป็นงานเพลงของ นะครับลุงผีนะฮะลุงผีอัศนีบุรจันทร์นะครับเราเริ่มต้นกันด้วยงานเพลง ความหมายดีๆซึ้งๆแล้วกันเนาะนะครับ เดือนเพ็ญ สวยเย็น เห็นอาราม นภาจัน นวลดูงามเย็นชื่นน้อยยามเมื่อลมพัดมา แสงจันทร์นวลชวนใจข้า คิดถึงถิ่นที่จากมา คิดถึงท้องนาบ้านเรือนที่เคยเนา เร ไร ร้องดัง ฟังว่า เสียงที่เจ้าคร่ำครวญหา ลมเอ่ยช่วยพากระซิบข้างกาย ข้ายังคอยอยู่ไม่นาย ไม่เลือนห่างจากเคลื่อนคลายคิดถึงมิวายเมื่อเราจากกัน กองไฟ สุมควายตามข้อ คงยังไม่หมดดับดอ จะเหนื่อยช่วยบอกให้ลมช่วยเป่า สุมไฟให้แรงเข้า พัดไล่ความเยือกเย็นหนาวให้พี่น้องเรานอนหลับอุ่นสบาย ลมเอ่ย ช่วยเป็นสื่อให้ นำรักจากข่วงดวงใจ คงข้านี้ไปบอกเขานำนา ให้เมืองไทยรู้ว่า ไม่นานลูกที่จากลา จะไปซบหน้ากับอกแม่เอ๋ย กองไฟ สุมควายตามคอ คงยังไม่หมดดับดอกจันเนยช่วยบอกให้ลมช่วยเป่า สุมไฟให้แรงเข้า พัดไล่ความเยือกเย็นหนาวให้พี่น้องเรานอนหลับอุ่นสบาย ลมเอ๋ยช่วยเป็นสื่อให้ นำรักจากห่วงดวงใจ ของข้านี้ไปบอกเขาน้ำนา ให้เมืองไทยรู้ว่า ไม่นานลูกที่จากลา จะไปซบหน้ากับอกแม่ เอ๋ย
ครับ
นี่ครับ
ก็ขอบคุณนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ